พี่ฝนดูนี่สิเขามีประกาศรับสมัครพนักงานใหม่ด้วยนะเนี่ย
ประกาศรับสมัครพนักงาน ไปทำอะไรอย่างนั้นเหรอ
นี่ไงประกาศรับสมัครพนักงานในเมืองของเราต้องสอบแข่งขันกันด้วยนะ
สอบแข่งขันเหรอ
ใช่แล้วไปทำงานที่ที่ว่าการอำเภอเมืองเราอะ
โอ้โห สุดยอดเลย อย่างนี้พี่ฝน ไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจไม่ต้องกลัวนี่เลยเดี๋ยวพี่เอกจะติวข้อสอบสำหรับสอบให้นะ
จริงเหรอ
รับรองได้ว่าพวกเราต้องสอบติดแล้วก็เข้าไปทำงานได้แน่นอน
อย่างนี้ต้องตั้งใจใหญ่เลย
ที่สำคัญแล้วก็งานที่เนี่ยเป็นงานที่พวกเราถนัดนะ
ถนัดยังไงอ่ะ
นั่นน่ะดิพวกเราถนัดยังไงเนี่ยนี่มองฉันกันมั่งก็ได้นะ
ฉันกำลังอ่านหนังสืออยู่ปุ๊กปิ๊ก
ไม่มีใครสนใจฉันเลยฉันหิวอยากกินปลาทู เอาละวันนี้ก็เป็นวันเข้าสอบแต่งตัวเรียบร้อยเตรียมไปสอบกันดีกว่า
ใช่ พี่ฝนไม่เคยแต่งตัวเรียบร้อยแบบนี้มาก่อนเลย
ทำไมอ่ะ มาเร็วเข้า
กำลังตามไป
โบกับปุ๊กปิ๊กต้องอยู่ที่บ้านนะ
โบปุ๊กปิ๊ก วันนี้ตามพวกเรามาไม่ได้นะ
ใช่แล้วเขาไม่ให้เข้าไปในห้องสอบอะดิ
อย่าลืมกินข้าวกันด้วยนะ
ไม่ต้องห่วงหรอกเพราะว่าพี่เอกซื้อปลาทูไว้ให้ปุ๊กปิ๊กต้องเยอะเลยนะ
จริงเหรอ ซื้อมากี่เข่งอะ
ซื้อมาต้องสามตัว โอ้โหคนเข้าสอบเยอะมากเลยพี่ฝน
วันนี้มีผู้เข้าสอบอย่างเยอะ แบบนี้เราจะสอบได้เหรอ
แค่ทำตามที่พี่เอกติวไว้ให้ก็พอแล้วนะ
ข้อนี้ยากจังเลยตอบว่าอะไรนะ
ไม่ต้องกลัวหรอกพี่ฝนพวกนี้พี่เอกเคยติวให้พี่ฝนหมดแล้วนี่นะ
อ๋อ นี่ไงจริงด้วย
ทำไมฉันทำไม่ได้เลยเนี่ยงงไปหมดแล้ว
แต่ว่าไป อันนี้ก็ไม่ยากแฮะ
นี่เธอทำยังไงดีฉันคิดไม่ออก เอาละพี่เอกเสร็จคนแรกเลยออกก่อนดีกว่า ไปแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วที่เหลือก็ รอประกาศผลสอบนะพี่ฝนนะ
เป็นไงอ่ะ
เมื่อยชะมัดเลย
แต่จะว่าไปข้อสอบก็ไม่ได้ยาก ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะ พอทำได้
มันก็แหงอยู่แล้วพี่เอกเป็นคนติวให้ไม่ใช่หรอ
ใช่ แต่แบบว่า
ฮะ
ข้อนั้นนะพี่ฝนจำไม่ค่อยได้แล้วอะว่าจะต้องทำยังไงไม่รู้ตอบคำถามไปถูกหรือเปล่า
ก็น่าจะถูกนะที่เหลือเราก็แค่รอเวลาประกาศผลสอบเท่านั้นเอง
อีกตั้งสองอาทิตย์แน่
สองอาทิตย์ถัดมา
นี่เรายังอยู่ชุดเดิมเหรอ
ก็ต้องอยู่ชุดเดิมสิ
อ่ะนี่ไงประกาศผลสอบแล้ว
ประกาศผลสอบแล้ว
ใช
เดี๋ยว่ ทำไมสอบติดแค่สิบคนเองอะ อ่ะนี่ไง นี่ไงนี่ไงมีชื่อของพี่เอกด้วย
จริงเหรอ
แล้วของพี่ฝนอยู่ไหนเนี่ย
ดีใจด้วยนะ
อ้าวเจอแล้วโอ้โห
อะอะไรนะ
พี่ฝนเลื่อนลงไปน่ะ
เลื่อนลงไปตรงไหนอ่ะ
นั่นไงที่เก้าพี่ฝน
จริงเหรอ
ใช่แล้ว
ไม่ใช่ที่สิบเหรอ
ไม่ใช่ที่สิบยังมีคนได้ที่สิบแล้วที่เหลือไม่ไม่ติดเลยอ่ะ
โอ้ ดีใจด้วยนะ แต่เสียดายจังทุกคนน่าจะได้
อืม
ได้เข้าทำงานกันหมดนะ
อาจจะไม่ไม่ตรงตามที่เขาต้องการนะนะ เพื่อนแต่ละคนก็มีความสามารถไม่เหมือนกันอยู่แล้วนี่นะ เอาละ ออกเดินทางไปรายงานตัวกันดีกว่า
เอาเร็วค่ะพวกเรา
แต่ว่าเขานัดไปรายงานตัวกี่โมงเนี่ย
เก้าโมงเช้า
แล้วตอนเนี้ย
ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกสิบนาที
ทำไมคนมายืนกันเต็มเลยอ่ะ โห ดูนั่นสิ
นั่นคือใครกันอย่างนั้นเหรอ
นั่นคือหัวหน้าของพวกเรานะ
หัวหน้าเหรอ
ใช่แล้ว เขากำลังจะปฐมนิเทศเราอยู่หรือเปล่านะ เอาละทุกคน มาพร้อมกันแล้วก็ขอให้ตั้งใจทำงานให้ดีนะ เราทำงานเพื่อสังคมนะ เข้าใจไหมครับ
เข้าใจค่ะ
เอาละพี่ฝน เดี๋ยวเราจะต้องเดินทางเข้าไปในออฟฟิศแล้วนะ
นี่จะเป็นที่ทำงานที่ใหม่ของเราเหรอ
ใช่แล้ว งานนี้ไม่เคยทำมาก่อนเลยด้วย
ตื่นเต้นชะมัดเลยไม่อยากจะเชื่อว่าพวกเราจะสอบติดกับเขาด้วยนะ
ว่าแต่ว่างานที่มาทำเนี่ยมันเกี่ยวกับอะไรอะพี่เอก อืม เกี่ยวกับเรื่องของการไปตรวจเยี่ยมคนที่ย้ายเข้ามาใหม่ในเมืองซากุระนะ
ใช่ เราจะต้องไปช่วยเหลือเขา
แล้วก็จะมีเคสบางเคสที่เราจะต้องรับมาทำเป็นพิเศษด้วยนะ
นั่นบัวมาเป็นกำลังใจพวกเราด้วยเหรอ
โบอย่าไปเล่นคอมพิวเตอร์ของเขานะ ระวังล่ะ
ระวังนะบัวนะ
บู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  โอ้ เคสพิเศษนี้ งั้น เดี๋ยวเรียกสองคนนั้นมาทำดีกว่า อืมอืมใช้ได้ใช้ได้ เอาละเธอสองคนฉันมีงานพิเศษให้ทำนะ
อ๋อ งานอะไรงั้นเหรอคะ
วันนี้พวกเธอจะต้องออกตรวจเยี่ยมบุคคลที่ย้ายเข้ามาใหม่ในเมือง แล้วก็คนที่อยู่เก่าเป็นพิเศษหนึ่งคน
ได้เลยค่ะรับทราบ
ได้เลยครับผม เอาละ ได้รายชื่อทุกคนมาแล้ว แล้วก็ที่อยู่มาแล้วพี่ฝน
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เราไปกันดีกว่า
ว่าแต่ว่าเราไปแค่ตรวจเยี่ยมแค่นั้นเองนะเหรอ
ใช่ ก็ตอนนี้เขามีให้เราทำหน้าที่แค่นี้ก่อนละมั้ง
อืม คนที่ย้ายเข้ามาใหม่อย่างนั้นเหรอ มีครอบครัวย้ายเข้ามาใหม่สองครอบครัวนะพี่ฝน
แล้วเขาอยู่ตรงไหนอ่ะ เขารอเราอยู่หรือเปล่า
เขาน่าจะอยู่ที่บ้าน เดี๋ยวพี่เอกวนเข้าไปดูหน่อย ทางเมืองของเราจัดการเรื่องย้ายเข้าให้เขาแล้วนี่นา เดี๋ยวเลี้ยวตรงนี้นะ
บ้านเขาอยู่ที่ไหนเหรอ
อยู่ใกล้ๆนี่เอง
จริงอ่ะ
นั่นไง
ไหนอ่ะ
นี่นี่นี่หลังนี้หลังนี้
โอ้นี่ไงจริงด้วย
เดี๋ยวเราลงไปคุยกับเขาหน่อยแล้วกันนะ มาเร็วพี่ฝน
มาแล้ว
สวัสดีครับ พวกเรามาจากอำเภอเมืองนะครับ
สวัสดีค่ะ มีอะไรให้พวกเราช่วยเหลือหรือเปล่าคะ
รู้สึกว่าเขาจะย้ายเข้ามาได้ปลอดภัยดีนะ
อ๋อขอบคุณมากเลยนะคะ มาจากอำเภอเมืองใช่ไหมคะ
ขอบคุณมากเลยนะครับที่ส่งคนไปช่วยย้ายของให้กับพวกเรานะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะขอบคุณมากจริงๆค่ะเมืองซากุระที่นี่เขามีเขามีผู้คนที่ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็ดีมากเลยนะคะเนี่ย
ถ้ามีอะไรให้ช่วยก็บอกเลยนะครับ ว่าแต่น้องน้องคนเล็กตรงนั้นได้เข้าโรงเรียนหรือยังนะครับ
อ๋อยังเลยค่ะยังหาโรงเรียนไม่ได้เลยนะคะ
เออผมผมย้ายออกมาจากโรงเรียนเก่าเป็นโรงเรียนอนุบาลนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะถ้าอย่างนั้นแล้วก็ยังหาโรงเรียนไม่ได้เดี๋ยวพวกเราจะทำหน้าที่นี้ให้นะคะ
เอาล่ะพี่ฝนจดรายละเอียดไว้แล้วนะโรงเรียนอนุบาลสำหรับครอบครัวทีนี้แล้วก็ต่อไปเราต้องวนกลับก่อน ทางนี้เลยพี่ฝน
มาแล้ว
บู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  แล้วเราจะต้องไปไหนกันต่อเนี่ย
เราจะต้องไปหาโรงเรียนให้กับเขาไง
อืมต้องแวะที่บ้านหลังนี้ก่อน
อ๋อมีอีกหลังหนึ่งอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วใช่แล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมาจากไหนกันงั้นเหรอคะ
มาจากจากในเมืองนะครับเออเป็นอะไรหรือเปล่าครับทำไมดูตื่นเต้นชอบกล
คือว่าฉันเพิ่งย้ายบ้านมาใหม่ฉันไม่ค่อยคุ้นกับคนแถวนี้นะคะ
คือเมื่อคืนนี้ผมพยายามจะพาเธอไปหาอะไรกินนะครับหาร้านไม่เจอ
ใช่แล้วล่ะค่ะพวกเราเนี่ยยังไม่รู้จักทาง
<laughs> เอานี่เลยครับรายชื่อที่อยู่ร้านค้าทั้งหมดนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ต่อไปก็เอ๊ะ
โอ้นั่นอะไรน่ะ
ทำไมตรงนี้ถึงมีรถเยอะจังเลยพี่ฝน
รถจอดเยอะชะมัดเลยเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
เดี๋ยวก่อนนะต้องลองเข้าไปถามดูก่อนนี่ก็เป็นที่อยู่ที่เราต้องมาอีกที่หนึ่งนี่นา
อ๋อ จริงเหรอ
เดี๋ยวก่อนนะครับสวัสดีครับทำไมถึงมีรถจอดอยู่เยอะจังเลยล่ะครับที่เนี่ย
เออมันเกิดอะไรขึ้นนะพวกเรา
สวัสดีครับมาจากทางอำเภอนะครับอืมทำไมมีรถจอดเยอะจังเลยครับตรงเนี้ย
ใช่แล้วล่ะค่ะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าคะ
เออไม่มีหรอกครับคือที่เนี่ยครับเรารับซ่อมรถด้วยนะครับแต่ไม่ได้เป็นร้านน่ะเป็นทำที่บ้านนะครับ
ร้านซ่อมรถอย่างนั้นเหรอคะ
ใช่ๆยังไม่มีทุนทำร้านก็เลยซ่อมรถอยู่ที่บ้านครับไม่มีอะไรครับ อ๋อแบบนี้นี่เอง อืมขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองนะครับ เอาละคนสุดท้ายเคสพิเศษจากหัวหน้า ต้องขึ้นไปบนภูเขาพี่ฝน
ขึ้นไปบนภูเขาที่ไหนอ่ะ
บนภูเขาตรงนี้มีบ้านหลังเก่าอยู่หลังหนึ่งคุณยายคนนี้ท่านอยู่คนเดียวแล้วก็ลูกหลานไม่อยู่
ลูกหลานไม่อยู่อย่างนั้นเหรอ
ใช่ๆเขาไปทำงานในตัวเมืองจังหวัดอื่นกันนะนะ
โอ้ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เราจะต้องคอยดูแลเขาให้ดีนะ
คุณยายคนนี้ฉันเคยมานะท่านให้ปลาทูฉันด้วย
จริงเหรอปุ๊กปิ๊ก
ใจดีมากเลยอะ สวัสดีครับมาจากอำเภอเมืองครับ
โอ้สวัสดีนะจ๊ะนึกว่าจะไม่มากันแล้วซะอีกยืนรออยู่ตั้งนานแล้วล่ะจ้า
เอ่อขอโทษด้วยนะครับพอดีหัวหน้าให้เคสพิเศษมาทั้งหมดสี่เคสรวมคุณยายด้วยนะครับ
อ๋ออ๋อขอบใจมากจ้ะคือว่าฉันเพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ยังไม่รู้เลยว่าโรงพยาบาลอยู่ตรงไหนน่ะนะ
ไม่ต้องกลัวนะครับเดี๋ยวถ้ามีปัญหาอะไรเอาเบอร์เบอร์โทรผมไปเลยแล้วกันนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะถ้ามีปัญหาอะไรตรงไหนเอออะเดี๋ยวอะเดี๋ยวก่อน
เอ๊ะ เอ้าคุณยายเป็นไรครับล้มลงไปซะแล้ว
คือคือว่าฉันหน้ามืดนิดหน่อยนะจ๊ะ
แย่แล้วพี่ฝนเดี๋ยวรีบพาไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลเลยดีกว่า
เร็วเข้ารีบไปโรงพยาบาลเดี๋ยวพี่ฝนขับรถให้
พี่เอกขับรถเองดีกว่า
ฮะ อ้าวทำไมอ่ะ
ไม่ค่อยมั่นใจ เอาละคุณยายนั่งดีๆนะครับเดี๋ยวผมจะรีบไปเดี๋ยวนี้ละ
ฉันรู้สึกจะเป็นลมแล้วล่ะจ้า
ใจเย็นๆก่อนนะครับโรงพยาบาลถึงแล้ว
ถึงแล้วเหรอ
ในที่สุดเราก็มาถึงโรงพยาบาลแล้วพี่ฝน
โรงพยาบาลอยู่ตรงนี้เองเหรอจ๊ะ
ใช่แล้วครับอยู่ฝั่งทางนี้นะครับนอนพักผ่อนก่อนนะครับคุณยาย
ฉันรู้สึกไม่ค่อยสบายนะจ๊ะ
ดีจังเลยนะที่พวกเราลงไปหาเขาทันเนี่ย
ใช่ไม่งั้นแล้วก็อาจจะเกิดเรื่องไม่ดีก็ได้นะ
ใช่แล้ว